จังหวัดสงขลาเร่งระวังโรคโควิด -19 ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ในขณะเดียวกันก็เตรียมความพร้อมรับมือกับโอมิครอน ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะนายแพทย์สงกรานต์ไหมชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาได้กล่าวถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ซึ่งจังหวัดสงขลาสั่งการให้หน่วยงานและสถานบริการสาธารณสุขในจังหวัดมีการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างต่อเนื่องพร้อมกับเน้นย้ำให้มีการติดตามเฝ้าระวังและตรวจคัดกรองสุขภาพของกลุ่มผู้เดินทางกลับจากการประกอบพิธีอุมเราะห์ณราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียและผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศสำหรับมาตรการควบคุมแบบบูรณาการเป็นกรณีเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลากำหนดให้สถานที่กิจการหรือกิจกรรมสามารถดำเนินการได้เป็นกรณีเฉพาะเพื่อเทศกาลปีใหม่ภายใต้เงื่อนไขของมาตรการความปลอดภัยที่รัฐบาลได้ยกระดับขึ้นทั้งร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มเฉพาะร้านที่มีพื้นที่เปิดที่อากาศสามารถระบายถ่ายเทได้ดีสามารถเปิดให้บริการเพื่อการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านเป็นกรณีเฉพาะเพื่อเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตามเวลาเปิดทำการปกติในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ถึงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 1 มกราคม 2565 ส่วนสถานที่จัดกิจกรรมเทศกาลปีใหม่ที่มีการรวมกลุ่มของบุคคลจำนวนมากให้ผู้ประกอบการหรือผู้มีหน้าที่รับผิดชอบจัดงานจัดให้มีมาตรการคัดกรองเพื่อลดความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดแบบกลุ่มก้อนและสถานที่หรือกิจกรรมอื่นๆที่มีความเสี่ยงต่อการระบาดให้ผู้ประกอบการหรือผู้มีหน้าที่รับผิดชอบดำเนินมาตรการความปลอดภัยตามหลักเกณฑ์ที่ทางราชการได้กำหนดยกระดับขึ้นเป็นการเฉพาะด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลากล่าวถึงการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโอมิครอนในพื้นที่อำเภอสทิงพระว่า เจ้าหน้าที่เครือข่ายบริการสาธารณสุขอำเภอสทิงพระได้ติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงตามไทม์ไลน์ของผู้ป่วยเพื่อตรวจหาเชื้อพร้อมทั้งติดตามผลอย่างต่อเนื่องรวมทั้งประสานงานกับเครือข่ายบริการสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่และอำเภอสิงหานครในการติดตามให้กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงได้รับการตรวจหาเชื้อทางญาติพนักงานธนาคารที่ให้บริการผู้มารับบริการกลุ่มสัมผัสเสี่ยงในอำเภอสิงหานครกลุ่มผู้เดินทางเที่ยวบินเดียวกับผู้ป่วยในขณะนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อและบางส่วนยังรอผลตรวจด้านเครือข่ายบริการสาธารณสุขอำเภอสทิงพระได้เร่งค้นหากลุ่มเสี่ยงเชิงรุกในชุมชนตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 2564 เพื่อตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ ATK การเร่งรัดฉีดวัคซีนแก่ประชาชนเข็ม 1 เป้าหมาย 100% และเร่งฉีดเข็มกระตุ้นหรือทำเวทีประชาคมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชนและเตรียมการจัดตั้งศูนย์กักตัวชุมชน รองรับการกักตัวกลุ่มเสี่ยงพร้อมขอความร่วมมือประชาชนป้องกันตนเองกับวิธีรับมือโอมิครอนแบบไม่ประมาท พร้อมทั้งการฉีดวัคซีนตามคำแนะนำของแพทย์โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังและสตรีมีครรภ์การล้างมือหลังสัมผัสพื้นผิวและก่อนสัมผัสตัวผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยสวมหน้ากากอนามัยเวลาพูดคุยทั้งในและนอกบ้านเลี่ยงสถานที่คนแออัดและอับอากาศไม่นัดเจอญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหลายคนพร้อมกัน
ครับก็เลยต้องทำเยอะหน่อยครับ
ครับ คุณหมอเองตรงนี้มั่นใจไหมครับว่าเอาอยู่กับเคสนี้
เราคงทำที่ที่สุดนะครับ
ครับ
เอาอยู่หรือเอาไม่อยู่นี่ก็มันเป็นผลละแต่ส่วนของเราที่เป็นในส่วนของการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดทั้งฝ่ายปกครอง
ครับ
ทั้งฝ่ายของสาธารณสุขเองเราก็พยายามที่จะขีดวงให้กว้างไว้นะครับส่วนถึงใครที่สงสัยเองก็มาตรวจได้
ครับ
นะครับ ถามว่าเอาอยู่ไหมโดยภาพโดยสถานการณ์เนี่ยคิดว่าเขาไปคอนแทคไม่ได้เยอะเหมือนกับ ไม่ได้มีไปกิจกรรมรวมตัวใหญ่ๆที่คนเป็นร้อยนะครับเจ้าตัวก็ไม่ได้ไปแต่คิดว่า
ครับ ครับ
เราก็พยายามทำให้เป็นวงกว้างที่สุด
ครับตรงนี้มั่นใจไหมครับว่ามันจะไม่ขยายวงกว้างเหมือนกับทางจังหวัดอื่นอย่างเช่นกาฬสินธุ์หรืออะไรอย่างนี้
วันนี้ก็ต้องตามต่อครับ
ครับ
อันนี้เราต้องตามอย่างเดียวเราคงตอบอะไรไม่ได้เพราะว่าจะมีวงที่2วงที่3ที่เขาเข้าไปสัมผัส
ครับ
เราก็ต้องพยายามที่จะ ขีดวงให้น้อยที่สุดก็อย่างที่ทางฝ่ายของทางปกครองช่วยกันทำที่สถิงพระก็เอาเข้า แม้ครอบครัวก็เอาเข้าในส่วนของศูนย์แยกกักหรือ CI นะครับเพื่อจะ ป้องกันให้ได้มากที่สุดนะ
ขอบคุณภาพข่าวจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่จังหวัดสงขลาคุณปรีชาสถิตเรืองศักดิ์ค่ะ
มีดีทีวี ทีวีของชาวนคร